สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับ EP 2 ครับ งานปากช่องครับกับพวกเราวง HE JUMBO BAND โคราชครับผม เสียงอาจจะดังไปหน่อยแล้วกันนะวันนี้ช่วงนี้อยู่ระหว่างทดสอบระบบครับ ก็วันนี้พวกเราวง HE JUMBO BAND โคราชครับร่วมกับ เครื่องเสียงดีๆครับจากจีโน่ครับผม ทีมไทยจากกิ่งแก้วครับวันนี้ ก็
พาไปดู
ระบบดีทุกอย่างครับ ดูไหนก่อนดูเครื่องเสียงครับ
ดูเสียงก่อนครับ อันนี้คุณพ่อครับเนี่ยคุณพ่อ
ครับผมคุณพ่อครับ ไงครับ
สุดยอดเลยวัยรุ่นหนุ่ม
นี่ครับ QU32 เป็นไงโอ้โหจัดเต็มระบบน้องจีโน่จัดให้แน่นอนวันนี้
ผมว่าข้างหลังมากกว่าครับ
ฮะ
ดูข้างหลัง
ข้างหลังเต็มระบบแน่นอน
ให้ลูกน้องไป ได้ครับ
ได้ครับ ไปดูเลยครับ กลาง เสียงชัดมากบอกเลย
อันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใคร
อันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับน้องไม้โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องไม้กิ่งแก้วโคราชครับวันนี้ทีมไทยแน่นอน
มาเลยมาเลยตรงเลยคนตัวจริงเลยเสียงจริง เห็นแต่ใน YouTube
ยูทูบ โอ้เป็นไงกำลังปรับระบบเสียงอยู่แล้วตอนนี้
สวัสดีครับ
ระบบตอนนี้ระบบใช้อะไรบ้าง
ตามนี่เลย
ตามนี้เลย
ดูว่าวิธี
นักดนตรีเราครับ
อันนี้พี่ต้าอะไรทำไมอยู่พี่ต้า
พี่ตาครับกองใหม่ของเราครับ
เขา
วงฮีจัมโบ้ครับ
ขอบคุณพี่ต้าด้วย
มีพี่ตาครับฮะ อะไรครับนี่ อันนี้ก็จูนกองให้เราอย่างดีเลย อันนี้ กองเนี่ยตั้งแบบรู้ไหมแบบไหน
ว่าอะไรนะ
พีเอสวาเลนไทน์ครับผม วาเลนไทน์มาเอง โอ้น้องเวฟนี่หนุ่มหล่อแห่งวงเราครับเอ้ยเป็นไง
นี่วันนี้เอฟเฟกต์ใหม่นี่
เอฟเฟก
นี่ครับของใหม่ครับอันนี้ของ วันหน้าดูครับผม ของผมเองครับ ของแม่งหลายของเขายิ่งกว่ากีตาร์ครับ
นี่ก็คีย์บอร์ดครับ ฮอก X 5D
นี่ครับ
เป็นไง บูรณะใหม่แบบ
มูลาใหม่
เสียงดีมากข้างล่างก็เป็นฮอกนี่รู้อะไรวะ
ลีเอโคม
โคมฮอกโคมครับ มาดูคนต่อไป
เวอร์ชันใหม่ด้วย
นี่ ชุดนี้นำเสนอเลยจัด เจ้าคอมโบ และเจ้าของเรานะครับ percussion LP เป็นไง
LP
สุดยอดเปิดไฟฟ้าก็มี นี่อุปกรณ์ของเล่นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กของเขาจะเยอะแยะมากมาย
ไปขโมยวัดมาน่ะ
ขโมยวัดมาซะด้วย
ไม่ของ
ของก็ไปขโมยวัดมา นี่ก็เป็นว่า มือกีตาร์ครับของจัน
นักร้องมาดูนักร้องวันนี้ใครมาด้วย
นักร้องนี่จันโก้จันโก้โอ้ยจันจอย จันจอยดื่มได้ไงจันจอยนี่จันจอยแห่งเมืองชัยภูมิครับผม นี่ครับจันโก้มือกีตาร์ของเรา เป็นไงบ้างครับวันนี้งานวันนี้
ก็รู้สึกดีครับมีแต่ขาวๆ หมายถึงมีของกินน่ากินสะอาดดี สุขอนามัย
นี่
กินดีครับนี่จะ
พาไปดูนักร้องนะครับใครมาด้วยวันนี้ศิลปินท่านไหนมาด้วย
เดี๋ยวพาดูนักร้องครับวันนี้กำลังแต่งตัวอยู่ สวัสดีครับนักร้อง
เฮ้ย
ไม่ใช่ ใคร
อันนี้ผู้ติดตาม
FC
ผู้ติดตาม
นี่ครับคนแรกเลย น้องบอมครับ
ทำไมชอบกดหัววะ ผมพัง
เป็นไงครับวันนี้มาร้องกับฮีจัมโบ้เป็นไงบ้าง
ก็ดี
ก็ดีอะไรยังไม่ได้ร้องเพลงเลย
เดี๋ยวนักร้องไม่แต่งหน้าเลย
เดี๋ยวโอเคได้ดูตอนแต่งหน้านะครับ
ขึ้นกล้องไม่ได้เลย
ขึ้นกล้อง
ใช้แป้งกี่ตลับเนี่ย
ตลับเดียว
อ๋อ ก็ขาว คนต่อไปน้องคิม
อย่ามายุ่งจบ
ง่ายๆคำเดียวสั้นๆวอล์กเหรอ
เป็นไงแนะนำตัวหน่อย
เป็นคนสวย
แนะนำตัวหน่อย
โอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ฝากผลงานเพลงหน่อยฝากผลงานเพลงหน่อย ฝากผลงานเพลงหน่อย
ฝากได้เหรอไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
เออฝากได้เป็นไรโห เอาไม่ฝากหมดเวลา ทีเด็ดของเราแดนเซอร์
ขอจำนมพี่แอมเลย
สวัสดีครับ แดนเซอร์ครับจากที่ไหนจากที่ไหน
จากโคราช แอมแดนโคราชค่ะ
แดนโคราชนี่ เพิ่งมาคล้องถ่ายดีก่อนเพราะน้องคนนู้นกำลังแต่งเกงในอยู่ นี่น้องพลอยน้องพลอยทีเด็ดทีเด็ด ทีเด็ดไม่ใช่ตอนนี้นะ ตอนเมา
ตอนเมา ส่ง ยก ส่งข้าวเดียว ส่งท้ายเดี๋ยวไว้เจอ
เดี๋ยว ช่วงนี้ check sound ก่อนจะไปตั้งแซกไม่ได้ตั้งแซกเลย
คุณจะ check sound เช็คหม้อ
ให้คนบ่ฮักให้เขาเบิดคักแล้วบ่ หัวใจ เจ้าจังมานั่งห้องไห้ สิเป็นสิตายปานนี้
ยังบ่มีทางอื่นให้ใจฟื้นขึ้นมาได้เลย ให้เขาหมดใจเขายังทิมน้องเสยอายเอ๋ยใจน้องปังปักอีหลี
กล้าบอกไผ หัวใจมักบ้ารุ่นน้องได้เพียงจอบจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ เฝ้าลอยสบตา ยามเขาผ่านมาผ่านไป มอน้ำจะคำยิ้มให้ หัวใจคือจังมีแหง